สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการรวมไฟล์วิดีโอหลายไฟล์เข้าเป็นไฟล์เดียวกันนะครับ จากตัวอย่างแอดมินจะแสดงให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์วิดีโอทั้งหมดประมาณ สี่สิบ ไฟล์วิดีโอที่แอดมินทำการถ่ายทำเป็นสื่อการฝึกเรื่องการทำชุดม้านั่งปูนนะครับ ประมาณ สี่สิบ แท็กเราจะทำการรวมไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวจากตัวอย่างแอดมินจะทำการรวม สอง ไฟล์นะครับ ให้ดูโหมดไปที่ Detail นะครับ ไปที่ View แล้วก็เลือก Detail ก็จะแสดงชนิดของไฟล์นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ มีขนาดไซส์ความจุของไฟล์นะครับ ขนาดของไฟล์ แล้วก็ length ก็คือความยาวนะครับ จากตัวอย่างแอดมินจะทำการรวม สอง ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ ยี่สิบสอง วินาที กับไฟล์ ยี่สิบเอ็ด วินาที สอง ไฟล์นี้เนื่องจากใช้เวลาน้อยนะครับ เวลาทำเป็นตัวอย่างก็จะได้เห็นง่ายๆนะครับ ประมวลผลแบบเรียลไทม์แบบรวดเร็วเลย อันนี้คือ สี่สิบ ไฟล์นะครับ จากตัวอย่างแอดมินลองใช้เว็บไซต์ในการ merge หรือรวมไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ทำการรวมไฟล์ทั้งหมด สี่สิบ คลิปวิดีโอ สี่สิบ แท็กนะครับ ความยาวประมาณ สามสิบแปด นาที อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่แอดมินทดลองใช้แล้ว แล้วได้พบว่าสามารถใช้งานได้จริง และที่สำคัญฟรีด้วยนะครับ ให้เรา copy ลิงก์นี้นะครับ https colon colon slash slash express dot adobe dot com slash tool slash merge ขีด videos นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเว็บลิงก์สำหรับ ยู อาร์ แอล เข้าไปในการ merge วิดีโอหรือรวมไฟล์วิดีโอให้เป็นไฟล์เดียวกัน จากตัวอย่างที่แสดงไว้แล้วนะครับ ให้เราทำการ copy link ครับ ทำไฮไลท์ครอบส่วนที่เราต้องการนะครับ คลิกขวาในส่วนแถบสีน้ำเงินแล้วก็เลือกคลิกที่ copy แล้วก็ไปเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็มาวาง Ctrl V วางนะครับ Enter ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ Adobe Creative Cloud Express นะครับ ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy มาก็อยู่ตรงนี้ ให้เรา ตรงนี้เราก็ไปยัง path ของต้นทางของวิดีโอนะครับ ก็คลิกที่ address นะครับ แล้วก็ Copy แล้วเราก็มาวางในเบราว์เซอร์ คลิกที่ Browse on your device นะครับ เสร็จแล้วคลิก Ctrl V Ctrl V ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ path ที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราเราไปดูว่าเราต้องการวิดีโอไหน ก็คือไฟล์ลงท้ายด้วย แปดหนึ่งเก้า กับ หกศูนย์ห้า นะครับ เราอาจจะวิวตรงนี้เป็นแบบ detail ก็ได้ ให้ดูง่ายนะครับ เราจะเห็น length ก็คือความยาวเนี่ยสองไฟล์นี้นะครับ จากตัวอย่างเดี๋ยวเราลอง preview ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นไฟล์อะไร ไฟล์ หกศูนย์ห้า ลงท้ายด้วย หกศูนย์ห้า อ่ะเราเปิดดูก่อน เป็นไฟล์ต้นฉบับ อ่า เป็นวิดีโอนี้นะครับ ความยาว ยี่สิบ วินาที อ่า อีกคลิปหนึ่งที่เราจะทำการ merge และรวมไฟล์ เราเปิดดูก่อนนะครับ อ่า ก็คือไฟล์นี้สิบประมาณ ยี่สิบ วินาทีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปที่เบราว์เซอร์ที่เรา add มาก็คือ สอง ไฟล์นี้นะครับ ก็วิธีการก็คือกดแป้น Control ค้างไว้ แล้วก็คลิกเมาส์เลือกวิดีโอ track ที่เราต้องการ แต่แล้วตอนนี้ยังคลิกค้างไว้ กดแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ที่แป้น Control อยู่นะครับ เมื่อเลือกไฟล์ที่เราต้องการแล้ว ที่เราต้องการรวมวิดีโอหรือ merge ก็ปล่อยคีย์บอร์ดนะครับ ที่แป้น Control ออก เสร็จแล้วคลิก Open วิดีโอก็จะทำการ uploading นะครับ อัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเข้าสู่เว็บไซต์ Adobe Creative Cloud Express นะครับ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราทำการเชื่อมต่อ แล้วก็ขนาดไฟล์ของวิดีโอนะครับ ไซส์ตรงนี้ ไซส์ตรงนี้ก็คือขนาด default ที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็คือ landscape สิบหกต่อเก้า ตัวนี้ก็กำลัง uploading วิดีโออยู่ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนไซส์เราก็เลือกได้นะครับ Portrait ก็คือแนวตั้ง Landscape ก็คือแนวนอนแบบนี้ Square ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากตัวอย่างเราจะเลือกเป็น Landscape สิบหกต่อเก้า ตรงนี้ก็คือ สอง คลิปวิดีโอที่เราทำการ add ถ้าเราต้องการเพิ่มเราก็คลิกบวกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไป browse หาวิดีโอที่เราต้องการ add เพิ่ม จากตัวอย่างที่แอดมินได้โชว์ไปก็คือแอดมินได้ทำการรวมไฟล์ทั้งหมดเลยครับ สี่สิบ วิดีโอ เป็นก้อนวิดีโอเดียว ซึ่งทดลองแล้วใช้งานได้จริง แล้วก็เป็นแบบเว็บไซต์ให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถ preview ดูได้นะครับ สอง คลิปวิดีโอประมาณ สี่สิบสาม วินาที เราก็สามารถกด preview ดูได้เลยนะครับ ว่าวิดีโอที่เราทำการ merge รวมกันเป็นไฟล์เดียวกันเนี่ย ลักษณะของวิดีโอเป็นแบบไหน สังเกตเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ก็จะมีรอย mark ไว้และระหว่าง track ของวิดีโอนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็ว ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ของเราด้วย แรมของเราด้วยนะครับ แล้วก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ต เพราะเราทำงานบนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งต้องการใช้อินเทอร์เน็ต ทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์ จากตัวอย่างเราใช้ Google Chrome เราตรงนี้ก็อัปโหลดจนกว่าจะเสร็จนะครับ รอสักครู่ครับ เพราะตอนนี้แอดมินทำการ แสดงเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ก็คือ ดูไปแล้วก็บันทึกไปเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ ตอนนี้ใกล้อัปโหลดเสร็จแล้ว รอสักครู่ สังเกตตัวนี้จะเป็นสีเทาอยู่นะครับ ปุ่มดาวน์โหลด ซี พี ยู เราก็ต้องแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็แรมมีมากพอสมควร แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ต้องมีความแรงพอสมควรในการอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้นไปยังเว็บไซต์ผู้ให้บริการ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้ว ก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดเป็นสีม่วงอย่างเงี้ย สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด เว็บไซต์ก็ทำการประมวลผล processing video รอจนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งเลย ก็คือความเร็วของ ซี พี ยู ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แรม แล้วก็ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอสักครู่ครับ ก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา เราก็ คลิกปิดก็ได้ สังเกตที่มุมซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้ ก็กำลังดาวน์โหลด ขนาด สามสิบสามจุดแปด เมกะไบต์ เหลือเวลา ยี่สิบ วินาที ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เราทำบนเว็บไซต์ Adobe Creative Cloud Express เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังดาวน์โหลดจากผู้ให้บริการเว็บไซต์ Adobe นะครับ ลงสู่คอมพิวเตอร์ของเรา ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ ผมก็คลิกลงไปตรงนี้ไปที่แสดงในโฟลเดอร์ แล้วก็ไปดูปลายทางที่เขา merge แล้วเนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไฟล์ก้อนเดียวกันแล้ว เราทดสอบดู ดับเบิลคลิก สองวิดีโอที่รวมกันก็ประมาณ อ่า เนี่ยครับ ประมาณ สามสิบสอง วินาที เป็นไฟล์ที่ได้มาจากโปรแกรม Adobe Creative Cloud Express นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีลายน้ำใดๆเลยนะครับ ให้บริการแบบฟรีๆเลย นี่แท็กแรกที่เราทำการแอดเข้าไป อันนี้คือ track ที่สอง ก็เหมือนคัดชนธรรมดานะครับ โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมตัดต่อใดๆ เพียงแต่ว่ากระทำบน Adobe Cloud Express ให้บริการฟรีนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับ ไป Presentation หรือจะไปอัปโหลดเข้าสู่ YouTube ไปตัดต่อวิดีโอได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ